เธอเราอยากซื้อรถอ่ะแล้วเอกสารอ่ะฉันต้องเตรียมอะไรบ้างอ่ะ มาเดี๋ยวเราจัดเอกสารให้หูแล้วจะผ่านไหมเนี่ย ถ้าจัดตามนี้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกชัวร์ ซื้อรถจัดเอกสารยังไงให้ผ่านง่ายอนุมัติไวเดี๋ยวเราไปฟัง 3 หัวข้อหลักๆกัน เอกสารที่ต้องเตรียมในการขอยื่นไฟแนนซ์ 1. บัตรประชาชน 2. ทะเบียนบ้าน 3. statement ย้อนหลัง 6 เดือน 4. เอกสารที่มารายได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือน เอกสารสิทธิที่ดิน ทะเบียนการค้า ใบเสร็จซื้อของ จัดไฟแนนซ์รถมือสองให้ผ่านฉลุย ไฟแนนซ์เขาอยากทราบแค่ 3 ข้อ 1 เลยนะคะ เขาอยากรู้แหล่งที่มาของคุณ อยากรู้ประวัติของคุณ คุณมีประวัติเป็นยังไง 2. เขาอยากรู้รายได้ของคุณ คุณมีอาชีพนี้ทำรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน 2 เท่าของค่างวดหรือเปล่า มีกำลังที่จะผ่อนรถของเขาไหวหรือเปล่า 3. ผ่อนรถไหวหรือเปล่า ถ้าผ่อนไม่ไหวเขาจะไปตามยึดคุณที่ไหน 5 เทคนิคการเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรก 1. สมุดบัญชีมีการเคลื่อนไหวเป็นประจำหรือเปล่าง่ายๆเลยนะคะสำหรับมนุษย์เงินเดือนนะคะ เงินเดือนก็จะเข้าบัญชีเป็นประจำอยู่แล้ว หรือถ้าเป็นในส่วนของธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจเอง มีทะเบียนการค้า หรือว่าประกอบอาชีพต่างๆนะคะก็ statement นะคะสำคัญมากๆนะคะ ถ้าลูกค้านะคะมีการเดินบัญชีอยู่ตลอดนะคะ อันนี้ดีเลยนะคะ จะทำให้ผ่านง่าย 2. รายได้ต้องเป็น 2 เท่าของค่างวด เช่น ยกตัวอย่างนะคะ นายกเงินเดือน 15,000 บาทนะคะ แสดงว่านายกผ่อนได้ไม่เกิน 7,500 ไม่รวมภาระหนี้ที่นายกมีอยู่ เช่น ในกรณีที่นายกมีภาระหนี้อยู่ 5,000 บาทนายกเงินเดือน 15,000 บาทใช่ไหมคะ มีภาระหนี้ 5,000 บาท แสดงว่าต้องตัดออกไป 5,000 ก็นายกจะเหลือเงินเดือนอยู่ 10,000 บาท แสดงว่านายกจะต้องผ่อนได้ไม่เกิน 5,000 บาท หรือในส่วนของถ้ารายได้ไม่พอจริงๆ นายกนะคะอยากได้รถเก๋งที่ผ่อนอยู่ประมาณ 7,500 บาท แต่นายกมีภาระหนี้ 5,000 บาท ก็แสดงว่าสามารถที่จะหาบุคคลที่ 2 มาร่วมได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพ่อแม่สามีภรรยาพี่น้องนั่นเองนะคะ 3. ทำงานหรือเปิดร้านต้องมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ในกรณีนี้นะคะไฟแนนซ์เขาก็จะมาประเมินรายได้ของเรานะคะแล้วก็จะได้ประเมินความมั่นคงของลูกค้าด้วยว่าลูกค้ามีกำลังที่จะผ่อนแล้วธุรกิจของเราเนี่ยนะคะสามารถดำรงอยู่ได้แล้วนั่นเองค่ะ 4. เอกสารที่ยื่นต้องเป็นความจริง อย่างเช่นลูกค้าต้องทำงานอยู่ที่บริษัทนี้จริง แล้วก็ต้องพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้จริงนั่นเองนะคะ 5. เลือกไฟแนนซ์ที่เหมาะสมกับเรา อย่างเช่น บางไฟแนนซ์นะคะ เราก็มีหลากหลายไฟแนนซ์นะคะ ที่ให้เลือกแต่ละไฟแนนซ์ประเมินรายได้ของธุรกิจต่างกันนะคะ แล้วก็ในแต่ละไฟแนนซ์นะคะ ก็ประเมินประวัติลูกค้าต่างกันเหมือนกัน บางไฟแนนซ์นะคะ 6 เดือนนะคะ ก็ขึ้นประวัติแล้ว บางไฟแนนซ์1 ปีถึงจะขึ้นประวัตินั่นเองนะคะ เราต้องอิงที่มาของลูกค้าเป็นหลักนะคะ ว่าลูกค้านะคะมีประวัติในการผ่อนนานหรือยัง หรือทำธุรกิจแต่ละธุรกิจนะคะ ธุรกิจไหนที่ไฟแนนซ์ประเมินให้มากกว่ากัน เราก็จะต้องไปไฟแนนซ์นั้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ความรู้กันหรือเปล่านะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถอยู่อยากได้รถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ อยากจะซื้อรถ อยากจะจัดเอกสารยังไง ให้ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก็สามารถนะคะเข้าไปย้อนดูคลิปนี้ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยๆคุณภาพดีนะคะ อย่าลืมติดต่อหาน้องแอมได้นะคะ ที่เบอร์ 0611781999 นะคะ 0611781999 นะคะ รีบโทรมาเลยค่ะ